โนนศิลาถิ่นน่าอยู่ แก้วกู่ชัยมงคลคู่เมือง ลือเลื่องเสมาหินยุคทวารวดี มากมีผักปลอดสาร นมัสการหลวงปู่ชม แหล่งอุดมป่าโคกห้วยทราย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอโนนศิลา ตั้งอยู่เลขที่ สองหกแปด หมู่ สอง ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการนพณัฐแท่นทอง แบ่งออกเป็น กศน.ตำบล ห้า ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลโนนศิลา กศน.ตำบลบ้านหัน กศน.ตำบลโนนแดง กศน.ตำบลเปือยใหญ่ และกศน.ตำบลหนองปะหมอ กศน.อำเภอโนนศิลา มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ประกอบไปด้วย ครูผู้ช่วย หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร หนึ่ง คน นักวิชาการศึกษา หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล เก้า คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน สี่ คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน จ้างเหมาบริการอื่นๆ สอง คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งและสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโนนศิลา จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มีผลการดำเนินงานดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ รวมทั้งสามระดับ จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน เข้าสอบ เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า จำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ รวมทั้งสามระดับ แปดร้อยยี่สิบหก คน เข้าสอบ หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าสาม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้งสองภาคเรียน จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรูปแบบออนไลน์และออนแอร์ ทั้งยังจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการมอบสื่อการเรียนรู้ได้แก่ โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ผู้เรียนรายบุคคล กลุ่มเป้าหมาย แปดร้อยยี่สิบหก คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สืบสานศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อย คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กลุ่มเป้าหมาย สองร้อย คน โครงการรณรงค์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน สร้างสังคมน่าอยู่ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสาม คน โครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ นักศึกษากศน กลุ่มเป้าหมาย แปดร้อยยี่สิบหก คน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสาม คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอโนนศิลา ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งประกอบไปด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดตามความต้องการของผู้เรียน ดังนี้ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน กศน.ตำบลโนนแดง และกศน.ตำบลโนนศิลา หลักสูตรช่างทาสี กศน.ตำบลเปือยใหญ่ กศน.ตำบลบ้านหัน และกศน.ตำบลหนองปะหมอ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการประดิษฐ์ต้นไม้มงคล กศน.ตำบลเปือยใหญ่ หลักสูตรการพับเหรียญโปรยทาน กศน.ตำบลโนนศิลา กศน.ตำบลโนนแดง กศน.ตำบลบ้านหัน และกศน.ตำบลหนองปะหมอ รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา กลุ่มเป้าหมาย สิบห้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดโครงการการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ การทำกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์ กลุ่มเป้าหมาย สิบเจ็ด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย สิบสอง คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอโนนศิลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ดังนี้ ขวดน้ำใสใส่ความรู้ กศน.ตำบลโนนแดง Calendar พาเพลิน กศน.ตำบลเปือยใหญ่ ความรู้ล่องหน กศน.ตำบลหนองปะหมอ กระเป๋าความรู้ กศน.ตำบลโนนศิลา และกศน.ตำบลบ้านหัน นโยบายเร่งด่วน กศน.อำเภอโนนศิลา จัดโครงการนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ดังนี้ โครงการขับเคลื่อนขยายผลโครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการยกระดับการพัฒนาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ หนึ่ง กศน.ตำบล หนึ่ง หลักสูตรอาชีพ โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพ อาชีพเกษตรกรรม ในก้าวต่อไป กศน.อำเภอโนนศิลาจะส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.และสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กศน.เพื่อประชาชน กศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ จบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ